สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพธิ์นะคะ วันนี้มาช่วยงานขาวดำนะคะ นี่ถ้วยชามนะคะ
ฮะ
เยอะเลย เดี๋ยวจะไปล้างถ้วยชามก่อนนะคะ
ไปปลังเลย
ตอนนี้ก็ใกล้ จะเช้าแล้วนะคะ
ไปปลังสลามโคเนาะ
เรียบได้ไปได้เจ๊นะ โอ้ใส่รูปให้อีกระเบ้อให้อีก
เอ้ย ไม่เห็นใครทั้งนั้น เห็นแต่เรา
ไหนแล้วเจ๊สอน
<laughs> เห็นมา อย่าเห็นเห็นนาไป มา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 ล้างถ้วยชามกัน เอานิดนึง บนิดแล้วก็บเรื่องเครื่องเพิดเลย ไม่เริ่มต้น
ได้เจ๊ยุ่ย
ล้างจานงานขาวดำ
กับมันเลย
มองเลย ห้ามก็เริ่มต้นจากว่าในห่วงไหน
เริ่มตั้งแต่นี้ค่ะ
หม้อชายเอ้ย
แม่ล้างแล้วนะ
เริ่มแบบแล้วชกจะได้แล้ว
พวกนายให้กระตะต้มจืดนะโอ้ยเนาะ
อืม
เออ
ต้มจืดนะกี้เด้
ผัดผักนะ อายุนะเจ๊ อายุอายุ อายุจะกะละมังเลยวะ อะไรกี่วะ
จริงจะกระจิ้มมึง
ว่ามุดเจาะกันเลยนะ
เอากระเป๋าอีก
เราอะ
ปกติอย่างเงี้ยนะ
จุดเริ่มต้นของเราอยู่ตรงไหนอื่นนี่ก่อน
อ่าโดน เออเจ้าตาพี่ อืม อ่ะเวียงององกว่าแล้วที่ไม่กี่เด้อ
ก็รู้
โอเค
โอ้โอ้
ได้
มากันในตกพูดนี่ฮะ
แบบนี้
แดนตอนมาว่านยังแค่เศร้าเลย
ต้มจืดกับทอดน่องทอดลง ลงเรียน ก็เจอที่กระดง เจ้าอยู่มวย
ใครกำลังเสียบ
อยู่มวยประสาท ใครกำลังเสียบมั้ง
เดี๋ยวพี่เด้อเจ้าพี่เด้อ บอกแล้วไม่ได้ที่มาฮดไข่เด้อ
บ่ฮอตมันยังบ่เปิดอ่ะ
พวกรถเด็
นี่นี่ เกลือนี่เกลือ
เนาะ
ยวกเจียว
เจียว กันมาที่อิน
มาเด้อมาเด้อ
เจียววานปั้นอินเออ
เออปัน
เออ
ฮะ จะมาเกี่ยวกับเสีย
ได้ไหม
จะมาเอาสากตำวัน
สากยัง
สากมาเตาขึ้นวัน
บ้านเด้อเดี๋ยวไม่เจอตุ้มฮะ
เออเริ่มจะว่าเริ่มจะว่า
เลือดแต่ว่า รอน้ำนะคะรอน้ำ
สายยางมันกลางมันทำไม่ได้
ระวังมันหลุดทางโน้น
กำลังมา ล้างหมดกองนี่แหละ
จะออกใจเลย
ใจจุ่มเฮ้ยเด้อได้ มากับกูพูดพี่ที่หานะ
เละ ใช่ยาขนาดนักเลย
ลูกกระตุกี้นะดินะ ลูกลูกกระตุกี้คนคนกระตุกี้ดีอ่ะล็อกกันไหนจะ เออจะเลยก็ต้องให้ค่อยไอ้ต้องมีกันไหน
หันซ้าย
มันโทษได้คนละเดี๋ยวจะไปก็ปิดมันอันนี้
คนละบัตรไอ้ที่เออ บัตรคนละแบบแหมคนละหลวดเนาะ
เออเดี๋ยวนี้ต้องปิดก่อนที่นะ ไปเนาะไปก่อนนี้เนาะ ที่ดาดาอะไรอันนี้ได้ก่อนที่เลย
นี่เราจะจ้าช่องเลย
ยาดอกโอ้ วางผมนับไปก่อนแล้ว
จ้าอย่าจุ่มลงนะ
เรียบแล้วเลย
ละลิบเลย อะไรอะไรเอาคนอะไรนิด คนไหนคน อะไรคนอะไรนิดไม่รีบให้เดี๋ยว ที่คุณสั่งอะไรทางเดี๋ยวต่อที่อะไร
ไม่เด้
บอกที่นี่บอก
นี่ตอนนี้ก็ห้า มาแต่ตีสี่ตีห้าแล้ว โอ้กองเลย
กองธรรมดา
กองธรรมดานะ
กองธรรมดา
ไม่ไม่ไปเลย
ต้องไปต้องไปไปต้องไปมา ว่านี่สุด
รวนเลย
เรารวนเป็นเรียบตรงนี้เรียบ
ได้เลยเรียบในที่แต่ตักก็
เรียบ ไม่พูดเรียบ
ไม่มาเรียบ
โอเค เราคิดเอาพี่พี่เพลง ต้องกระเทนี่
ไอ้ตัวเราจะดูให้ไม่จะเลาะเนาะ
ไปนานวิทย์ไปนานวิทย์ ไปทุกวิทย์ เราทำไมเราเราไม่ล้างแล้วเราก็นั่ง
นี่
กินกินกันกินกัน
มันไม่หลุดเลยเหรอ
ไปเจอเราไม่ฟังนะ โอ้ยทำไม
เราก็เติมแก๊สมันมาอยู่ ให้ไปเติมแก๊ส มายายยายเล่มมาไปเติมแก๊ส
เราเลยยายเราไม่นั่งเหรอ
ดัง
ดังดังอยู่
อะไรไม่เยอะแยะนะ จกไปจกมาให้เขาไปแล้วเขาไป
ดูดีๆจะจบ
แค่เธอนั่งมันล่าที
พี่พี่ครับตะก้อนแล้วพี่เนาะ ก็เราพี่แล้วก็เรื่องที่เราครับ เดี๋ยวไป โอ้ยไม่ก็รถงานรถรถเต็มมาพูดงานรถเราเลย เอาไม่เอา
เดี๋ยวยาว
ปัญหาเราทำไมเจ็บมายาย ที่ได้ใจบักเจ้าแก่ ไป แต่คนคุณกับไป แน่นอนเลยเลย ไล่เลยรถไล่เลย ว่าเอ็มคันทำไมเลย ที่การรับยาว มันพูดอยู่เดียว แม่
ย้อนนั่นน่ะ โอ้ยี่สิบเนาะยังดู ยี่รถหาย้อนรถหา แม่วัตถุบัตร เดี๋ยวมันเจาะบัตรไปไหนฮะ เดี๋ยวแต่งตัวไปแต่งตัวไป ว่าเรียนบอก แจ้งไปให้นางเอ้ย เจาะกระทะขึ้นออนแล้วเรื่องกระทะขึ้นแล้วบัตร
ไป
ก็ไปหยุดเตาห้ามลูก
เนื้อหมู
บอกซอย
ช่วยสั่ง
ตัวไหนเดี๋ยวอ้ออ้อที่ไหนเดี๋ยวเท่าที่ไหน
อ๋อ ทางโน้นสับลาบอยู่นะคะ ช่วยกันช่วยกันค่ะตอนนี้เช้าๆอยู่ มาดูนี้ก่อนแป๊บนึง คนเริ่มมาเยอะแล้ว โอเคนะคะคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ